นะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้กบนามาเนาะ พอดีมีโลเดียวนะครับสั่งนะครับที่เขาจับมาจากนาเนาะ โอ้แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง อืม นี่ก็ประมาณนี้ อันนี้ดู อันนี้ตัวเมีย นะครับนี่ตัวเมีย นี่ตัวเมีย เดี๋ยวปล่อยไว้เลยนี่ ปล่อยลงในน้ำเลยนะครับ นะครับ อ่า อันนี้มาดูอีกตัวหนึ่งตัวผู้ตัวเมีย นะครับ อ่าลงมามันอยู่บ้านใหม่เนาะ นี่ดู กบนาของแท้ครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ยกบนา ไม่เป็นตัวเมียนะครับอ่ะ ไป อ่า ดู ตัวนี้ อ่านี่ตัวผู้นะครับคางดำนี่ ตัวผู้ อ่า โอ้ อ่า นี่ตัวผู้ตัวเมีย อันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับท่านผู้ชม ดูยากเหมือนกันนะกบนา นะครับ อ่าตัวนี้ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับตัวผู้ตัวเมียนะครับ ต้องคอยให้โตก่อนเนาะตัวนี้ อ่าครับ นะครับ อ่าตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย นี้ตัวเมียนะครับนี่ตัวเมีย นี่เดินนะครับ หมดแล้ว พอดี แต่ก็จะเลี้ยงตามนี้นะครับ นะครับเลี้ยงไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับก็ จะทดลองเลี้ยงดูนะครับเหมือนกบ ที่เคยเลี้ยงนะครับ ในกบนา นะครับ สำหรับวันนี้ก็ยังไม่ให้อาหารก่อนเนาะเพราะว่า อย่างกบนานี่เขาจะเป็นกินเป็นกินแมลงนะครับเป็นอาหาร นะครับก็จะดูแล เดี๋ยวลองปรับปรับดูนะครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าว่าสำเร็จนะครับก็จะได้เป็นพ่อแม่พันธุ์กบนาแท้นะครับ ในชุดนี้เนาะ ครับ เดี๋ยวก็มา ท่านใดที่มีข้อมูลนะครับท่านใดที่เลี้ยงกบนานะครับกบนาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จับจากนามานะครับก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเข้ามานะครับ ว่า มีข้อแนะนำยังไงบ้างนะครับเพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่นะครับในการเลี้ยงกบนาแท้ๆนะครับ เพราะว่าเคยมาเลี้ยงแล้วนำมาเลี้ยงแล้วก็ไม่รอดนะครับเพราะกบนาไม่ยอมกินอาหาร นะครับตอนนั้นก็มุดไปนั่นแหละ นะครับเริ่ม ก็ไม่ยอมกินอาหารเนาะก็ เดี๋ยวลองรุ่นนี้ดูนะครับอันนี้สั่งมาโลนึงนะครับ พอดีมี ที่ทำงานนะครับน้องที่ทำงานเขา ไปจับมานะครับก็เลย ซื้อเข้ามานะครับก็สั่งไว้สองโลนะครับเอาจำนวนไปเยอะลองดูนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีว่าผลการเลี้ยงเป็นยังไงนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านใดที่มีประสบการณ์แชร์เข้ามาด้วยนะครับมือใหม่เหมือนกันครับเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ